นี่สลัดของเรานะแม่แหม่มเด็ดใบของเขาไปกินนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าสลัดพันธุ์อะไร คือเหมือนเขาจะพยายามห่อแต่ก็โดนฝนมาซัดอีกรอบก็คือแตกกระจุยไปหมดเลย แต่เมื่อวานนี้แม่แหม่มเก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่แม่แหม่มทำให้น้องเจมส์กินนะคะ พี่เจมส์ต้องเรียกพี่เจมส์ เรียกน้อง เรียกลูกน้องทุกคนเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เก็บสามรอบ เด็ดใบของเขาไปกินสามรอบแล้วนะ เขาก็ยังแตกออกมาเรื่อยๆด้วย น่ารักมากๆเลย ถ้าอยากปลูกใหม่ก็คงต้องถอดรากถอนโคนไม่งั้นตัดใจไม่ได้ เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ รสชาติของเขาอร่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากๆ นี่ลองดูดิ เขาพยายามจะห่อนะ แต่ก็คือแบบว่าฝนก็มาเรื่อยๆเนาะ เมื่อวานฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะ ฝนก็ยังมีลงเม็ดอยู่ แต่เราก็เออ ไม่เป็นไร ไม่ได้รดน้ำนะคะ เมื่อวานแม่แบบออกไปทำธุระข้างนอก เอารถเข้าศูนย์ ไม่ได้รดน้ำเลย แต่ต้นของเขาก็เออยังชุ่มชื้นอยู่ นี่ สวย ต้นหอมของเราก็สวยนะ